เอาได้อีกระบบหนึ่งครับที่เราจะต้องรู้นะครับในการใช้งานนะครับในวิชา สองหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ยนะครับก็คือ Grader ครับเพราะ Grader จะเป็นระบบช่วยตรวจมีโจทย์ให้จำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็มีระบบตรวจอัตโนมัติให้นะครับว่าทำได้ถูกหรือผิด และนอกจากนี้เรายังใช้ระบบ Grader ในการสอบก่อนเรียน นะครับก่อนที่เราจะเข้าเรียนเราจะมีการสอบสั้นๆเล็กๆโจทย์สั้นๆเล็กๆง่ายๆนะครับสิบห้านาทีนะ ก็ใช้ระบบ Grader เหมือนกันครับ ก็ระบบ Grader เราเข้าถึงได้โดยไปที่เว็บไซต์สองหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ .cpeng นะครับก็ขอขยายให้ดูนะครับ โอเค โทษหนึ่ง ตรงนี้นะ นะครับสองหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ นะ cpeng จุฬา acth นะครับ โอเคก็กด enter ไป อ่าก็จะขึ้นหน้าจอนี้นะครับก็ใช้ login login ก็ใช้ เลขของตัวนิสิตนะครับสิบหลักนะแล้วก็ตามด้วย password ของ ไอ ที จุฬา นะครับแต่ตอนนี้ผมผมก็ไม่มีเลขของตัวนิสิตนะผมก็เลยสร้าง Account สร้างบัญชีสาธิตของผมเองนะครับขึ้นมานะครับ โอเค เข้าไปละนะครับก็จะมีโจทย์นะเรียงโจทย์สัปดาห์แรกๆจะอยู่ล่างๆนะครับแล้วก็ไปเรื่อยจนถึงสัปดาห์หลังสุด นะครับไล่ไปเรื่อยนะครับสัปดาห์ใหม่ก็จะอยู่ข้างบนข้างบนข้างบนไปเรื่อยๆแต่นี่เราเปิดให้ก่อนสาม สามสัปดาห์ล่วงหน้านะครับตั้งแต่บทที่ศูนย์ที่หนึ่งที่สองเปิดให้ก่อนไปเลยนะครับนะเราก็จะเห็นครับว่าถ้าโจทย์ใหม่ๆไม่เคยทำมาก่อนนะครับตรงนี้จะโล่งๆนะครับยังไม่มีผลลัพธ์แล้วตรงนี้จะขึ้นมา new นะครับลงไปเรื่อยอันนี้โจทย์ที่ผมทำไปก่อนล่วงหน้าแล้วนะโจทย์นี้มีการทำนะครับอย่างตรงนี้จะบอกว่าสกอร์เป็นศูนย์อยู่นะครับขีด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 ตรงนี้นับได้กี่ขีดก็ไม่รู้นะครับสมมติตรงนี้นับได้สิบขีดก็หมายว่าทั้งสิบกรณีผิดหมดเลยนะผิดหมดเลยนะครับถ้าขึ้นขีดนี่ก็ผิดหมดเลยถ้านึกดูข้อนี้ครับข้อนี้นี่มี บอกว่าสกอร์เต็มร้อยได้ร้อยนะครับได้ร้อยแล้วก็มีตัว P อยู่ห้าตัว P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  เนี่ยนะครับห้าตัวแสดงว่ามีกรณีทดสอบอยู่ห้ากรณีนะครับแล้วก็ผ่านทุกกรณีนะครับ pass pass แล้วทุกกรณีในสำหรับโจทย์ข้อนี้ นะแต่สองโจทย์บนยังผิดอยู่ ครับอันนี้โจทย์นี้ผมยังไม่ได้ทำนะโจทย์นี้โจทย์นี้บอกสกอร์เป็นศูนย์นะครับแล้วแล้วตรงนี้ไม่บอก P ไม่บอกขีดแต่บอกว่า compilation error แปลว่าอะไรนะครับแปลง่ายๆอย่างนี้นะครับถ้าขึ้น compilation error แปลว่า โค้ดโปรแกรมที่เราส่งไปอ่ะ มันเขียนผิดหลักไวยากรณ์ของภาษา นะครับโปรแกรมมันทำงานไม่ได้เลยยังไม่ทันเริ่มทำงานเลยผิดแล้ว คุณเขียนผิดอ่ะผิดกฎอย่างเช่น print นะคุณจะใช้ P ตัวใหญ่อย่างเงี้ยไม่ได้นะคุณต้องใช้ P ตัวเล็กอย่างเงี้ยนะหรือ print มีวงเล็บเปิดแต่ไม่มีวงเล็บปิดพวกนี้ถือว่าผิดหมดนะผิดไวยากรณ์แต่ประเภทแบบ มีขีดขีดแบบนี้คือโปรแกรมอ่ะทำงานได้แต่ผลลัพธ์มันผิด นะครับมันก็เป็นไปได้ครับที่อาจจะมีบางอันขีดบางอัน P นะครับก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ โอเคอย่างสองกรณีสองโจทย์นี้ก็คือมีกรณีทดสอบแค่กรณีเดียวเลยมีแค่ขีดเดียวเนี่ยทำนองนี้ นะโอเคนะครับอ่ะตอนนี้เรามาดูจะทำอะไรอ่ะสมมติทำโจทย์ข้อนี้แล้วกันนะครับเนื่องจากตรงนี้ผมเคยคีย์ไปแล้วนะครับอ่ะโจทย์ตัวโจทย์อยู่ตรงนี้นะครับ description นะครับกด description ไปปกติเนี่ยผมจะไม่กด description ด้วยคลิกเมาส์ซ้ายเพราะว่ามันจะไปทับหน้าจอนี้นะผมจะกดด้วยคลิกเมาส์ขวาแล้วไป open new tab อ่าผมก็จะได้โจทย์อีกแท็บหนึ่งนะครับนะจะได้สามารถพลิกไปพลิกมาได้อย่างรวดเร็ว นะครับอ่าโจทย์ข้อนี้บอกว่าให้พิมพ์ คำว่า hello python จุดนะครับแล้วก็ we are using python ทรีเนี่ยนะครับนะช่วยพิมพ์ให้เรามี full stop ด้วยนะครับช่วยปริ้นออกมาหน่อยนึงนะครับอ่ะตอนนี้เราก็ไปมาที่นี่ตรงนี้ครับคำถามคือจะเขียนโปรแกรมแล้วก็ส่งยังไง ถ้าคุณคล่องถ้าคุณมั่นใจในตัวเองซึ่งไม่ควรเป็นอย่างนั้นเพราะมักจะผิด คือเราก็ไปเขียนสดๆที่นี่กดปุ่ม edit เลยครับนะแล้วก็ปกติถ้าเป็น new เราก็ขึ้นมาว่างๆอย่างนี้เราก็เริ่มพิมพ์สดๆไปเลย print hello อะไรก็ว่าไปนะครับตามโจทย์ของเขานะแล้วก็ส่งเลย นะครับสมมติผม print hello โจทย์ให้ทำอะไรอ่ะ print hello python ไม่รู้ว่าผมจะเขียนแค่นี้ print hello นะผมผมใส่ไม่มีวงเล็บปิดนะครับแล้วผม submit นะ submit ไปนะครับปุ๊บเสร็จละ นะครับเรามารอสักแป๊บหนึ่งแล้วกดปุ่ม refresh นะให้ระบบมันตรวจให้เสร็จก่อนนะครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ลองกด refresh กันนะครับปุ๊บอ่าเขาขึ้นเห็นไหม compilation error ก็แปลว่าแปลผิดนะครับโอ้เราเพิ่งรู้อ้อโถ ไม่มีวงเล็บปิดนี่หว่าอ่ามีอ่ะก็สั่งไมค์กดไมค์ submit นะครับปึ๊บเสร็จละลองกด refresh ดูปึ๊บอ่างวดนี้ไม่ขึ้น compilation error แต่ขึ้นขีดแสดงว่าโปรแกรมทำงานได้แต่ผลผิด นะจากที่โจทย์ต้องการนะครับอ่าก็ก็บอก hello python ใช่ไหมแล้วก็ hello python นะครับ โอเค แล้วก็บอกอีกบรรทัดหนึ่ง we are using python ทรี นะครับ นะก็ อ่าเอ๊ะ ไปสองขีดแล้วก็บอกขีดอย่างนี้นะอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับตรงไหมสะกดถูกไหม นะโอเคอ่ะ เรียบร้อยแล้วอ่า run sub submit ใหม่ นะครับ อ่า refresh compilation error ผิดอีกแล้ว ตอนนี้ตรงนี้ถ้าเราสังเกตดีนะครับช่วงที่เราพิมพ์เนี่ยเรารู้สึกแปลกๆสิ่งที่อยู่ใน string เนี่ยมันควรจะสีเขียวๆ ตรงนี้ผมขอโทษทีผม น่าจะทำจอให้ใหญ่หน่อย นะครับ เนี่ย เนี่ยนะครับสิ่งที่อยู่ใน string เนี่ยมันต้องเขียวๆแล้วนี่ทำไมเขียวเขียวเขียวไม่เขียวเดี๋ยวขาวเดี๋ยวเขียวอะไรเงี้ยแปลกๆไม่ก็เป็นเพราะว่าใน string เราอ่ะเราจะมี single quotation ตรงขีดตรงตรง we are using เนี่ย we are เนี่ยตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใน string เรามีขีดเดียวนะครับเราก็ต้องครอบด้วยแบบฟันหนูสองขีด แบบนี้เปิดแล้วก็ปิดอย่างนี้ อ่าอย่างนี้ใช้ได้ โอเคไหมนะครับเป็นอย่างนี้นะครับนะเมื่อกี้มันผิดเรื่องนี้มันก็เลยบอก compilation error ผิดกฎนะครับ โอเค อ่าเราก็มา submit นะครับปึ๊บ แล้วก็กด refresh นะก็ยังผิดอยู่นะผิดอ่างวดนี้ผิดอีกนะแปลถูกแต่ผลผิดก็ต้องไปดูผลแล้วล่ะครับนะ Hello Python we are using Python ทรีนะครับ full stop นะขึ้นมาอ๋อ Python ตรงนี้มีจุดนะครับอ่าเราก็มาจุดที่นี่ ที่นี่โอเคไหมครับแล้วก็ submit นะแล้วก็ดูผลอ่างวดนี้ตัว P เรียบร้อยนะครับสำหรับโจทย์ข้อนี้การใช้ Grader เนี่ยนะครับมันโจทย์ข้อนี้มันโจทย์ง่ายมากนะมันปริ้นเราก็สามารถที่จะเขียนสดๆตรงนี้แล้วก็ submit ได้นะแต่ในหลายสถานการณ์เนี่ยนะครับโจทย์มันซับซ้อนครับพอมันขึ้น compilation error หรือผลลัพธ์ผิดเราจะงงมากเพราะเราไม่สามารถที่จะรู้เราต้องแก้ปัญหาด้วยการมองอย่างเดียว มันก็จะมีปัญหาเยอะนะครับเราบางครั้งนะครับเรา submit ไปมันใช้เวลานะครับเพราะหลายๆคนโดยเฉพาะการสอบเนี่ยนะครับมันใช้เวลาในการตรวจเพราะหลายๆคน submit พร้อมๆกันนะกว่าจะได้ผลลัพธ์อาจจะห้าวินาทีสิบวินาทีอย่างเงี้ยนะเราก็เรากว่าจะรู้ผลเนี่ยก็ลำบากเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำเลยนะครับแนะนำเลยว่าให้เราเปิด Thonny นะครับถ้าเราไปใช้ Thonny พิมพ์แทนนะสมมติผมปิดไปเลยนะครับนี่ผมเคลียร์อ่าแล้วผมก็เปิดแฟ้มใหม่นะครับแล้วเราก็เริ่มปริ้นใหม่เลย print print ที่นี่นะสมมติผมปริ้นไปนะครับ hello python นะนะครับก็ print นะ we are using นะครับ Python ทรี แบบนี้นะอ่ะพอเราเขียนนี้ปั๊บเสร็จแล้วเราสามารถรันเลยครับนะรันแล้วเราก็เล็กน้อยอ่ะศูนย์เป็นโจทย์ grader ข้อที่ศูนย์นะครับอ่าก็ปุ๊บอ่าเราก็ได้อย่างนี้ปั๊บนะเห็นผลลัพธ์เลยนะเห็นปั๊บเรามาเปรียบเทียบดูนะครับว่าตรงไหมนะเราก็เปิดสองจอนะครับอาจจะเปิดสองจอนะครับก็เปิดสองจออ่าอย่างนี้นะครับก็ดูให้ตรงไหม hello blank blank นะครับ python จุดนะ we are using อ่าเราก็พบว่าเฮ้ยถ้าเราสังเกตดีนี่มัน W ตัวเล็กนี่หว่าใช่ไหมเราก็ขึ้นมาแก้ตรงนี้โอเคนะครับแล้วก็รันใหม่นะจนกระทั่งเรามั่นใจจริงๆนะครับอ่าพอเรามั่นใจจริงๆปั๊บเนี่ยเราจะส่งส่งโค้ดยังไงนะครับก็มีสองวิธีนะหนึ่งเราก็ copy ไปเลยนะกด copy นะครับแล้วเราก็มาปะที่หน้าจอนี้นะครับปะที่หน้าจอที่เราเปิดอยู่นะครับแล้วก็ paste ลงไปปุ๊บอ่านี่ paste ไปแล้วนะครับเพิ่มเหมือนกันเปียบกันนะครับแล้วเราก็ส่งงานนั้นวิธีที่หนึ่งนะครับซึ่งก็แนะนำวิธีนี้นะครับใช้ copy มานะครับแล้วก็ paste เอาจะง่ายที่สุดนะครับถึงแม้ว่าจะมีวิธีหนึ่งนะครับก็คือใช้วิธีเนี่ยไปเปิดแฟ้มเอานะเปิดแฟ้มจากเครื่องเรานะครับแล้วเราก็ browse แล้วก็เอาโค้ดมาลงมามาส่งนะครับก็ทำได้นะครับอย่างเช่นแฟ้มเนี่ยเราบันทึกไว้ที่แฟ้มเอ่อ g y g ศูนย์ p y ใช่ไหมครับ g ศูนย์ py นะครับแล้วก็ browse นะครับเอ่อก็มันจะอยู่ที่ drive z เนาะก็ p ศูนย์ p ศูนย์ p ศูนย์ gy ตรงนี้อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ open ปุ๊บมามันก็มาที่นี่แล้วแล้วก็ submit นะครับแต่ตรงนี้ให้ระวังอย่างหนึ่งว่าอย่าลืมนะครับเราต้องตรงนี้ต้องถูกนะต้องตรงใช่ไหมก็โจทย์ชื่อ hello นะครับและสำคัญนะครับภาษาเป็น Python เห็นหลายคนบางทีส่งส่งนะครับแต่ลืมไปครับตัวเองพลาดไปกดเป็นภาษาอื่นนะครับเป็นภาษาอื่นเงี้ยแล้วก็เขียนโปรแกรมแล้วก็ส่งอยู่นั่นสังเกตนะครับพอเปลี่ยน C ปั๊บ สีมันเปลี่ยนไปเลยนะครับ บางคนก็ไม่รู้ครับก็นั่งส่งอยู่นั่นนะครับโปรแกรมก็ถูกนี่โปรแกรมก็ถูกนะครับแต่พบว่าตัวเองตั้งภาษาผิดนะครับนะก็อันนี้ให้ดีๆด้วยปกติสำหรับวิชานี้พอเปิดแล้วครั้งแรกเขาจะโดยปริยายเลยก็จะตั้งให้เป็นชื่อว่า Python ให้นะครับเป็นภาษา Python นะครับถ้าอย่างนี้เราก็พอ browse นี้ปั๊บนะครับเขาก็จะไป นำข้อมูลจากแฟ้มเอ่อไอ้ผมผมแกล้งลบตรงนี้ทิ้งนะ เนี่ยนะครับ submit นะรู้สึกเขาจะเอาไหมปึ๊กปึ๊กอ๋อนี่อะไรเนี่ยปึ๊บปึ๊บ from being saved source code can be blank or แสดงว่าถ้าถ้าจะส่งต้องใช้วิธีนี้ครับมาส่งที่นี่นะมาส่งที่นี่นะครับเราก็ต้องเลือกโจทย์ตรงนี้จะยุ่งหน่อยนะครับนะถึง ไม่ค่อยแนะนำแบบนี้นะครับก็แนะนำแบบที่ว่าใช้ copy เอาอย่างง่ายที่สุดนะครับนะอันนี้ edit ไปนะครับเราใช้ใช้ เลือกแล้วก็ submit อาจจะยุ่งเล็กน้อยนะครับใช้ copy code จากตอนนี้ที่เราแก้แล้วเรามั่นใจละรันที่เครื่องเราจนมั่นใจละเรามา copy ลงที่นี่แล้วค่อย submit แล้วค่อยส่ง นะครับแบบนั้นจะง่ายที่สุด อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่อยากจะชี้เห็นนะครับก็คือว่าในกรณีที่เราสั่งทำงานแล้วมันผิดได้ผลผิดนะได้ผลผิดอย่างเช่น กรณีสมมุติว่าเอ่อ กรณี อันนี้แล้วกันนะครับสมมติข้อนี้นะครับซึ่งเรายังไม่ได้ทำเลยนะยังไม่ได้เรียนเลยนะครับสมมติว่าเรารันแล้วผิดหมดเลยอ่ะผิดทุกกรณีทำไงดีอ่ะนะ นี่คือผิดหมดทุกกรณีเลยนะแต่บางครั้งมันจะแบบมี P บ้างอ่ะ P แล้วขีดแล้ว P อะไรเงี้ยนะครับนะ แล้วมันผิดกรณีที่สามได้ยังไงอ่ะให้มากดปุ่มนี้ครับปุ่มนี้ครับ test cases นะครับกดนะครับปึ๊บ อ่าพอกดปั๊บเนี่ยนะครับก็จะขึ้นอย่างนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันนี้คือสำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับ Stirling Factorial เนี่ยนะครับจะมีทั้งหมดห้ากรณี กรณีที่หนึ่ง input คือสอง output คืออันนี้ กรณีที่สอง input คือสี่กรณีที่ห้า input คือสามสิบอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเราผิดกรณีที่สามเราก็มาดูกรณีที่สามเราดู input คือสิบแล้วเราก็ input สิบเนี่ยนะครับไปทดสอบ การทำงานในตอนนี้ดูนะว่าเอ๊ะมันผิดตรงไหนถ้ามันงงเราก็ใช้วิธี debug ทีละคำสั่งทีละคำสั่ง ดูว่าผิดตรงไหน นะครับจะง่ายกว่า นะก็ มาดู test case ได้สำหรับกรณีโจทย์ทั่วๆไปนะครับที่เป็นแบบฝึกหัดเนี่ยเราก็เปิด test case ให้นะครับว่ากรณีทดสอบเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแต่ถ้าเป็นตอนสอบเราก็จะปิดนะครับไม่ให้ดูนะครับ โอเคนอกจากนี้สิ่งที่เราเคย submit ไปนะครับก็สามารถที่จะกดได้ที่ปุ่ม submission ตรงนี้นะตรงนี้นะครับปุ่มนี้นะครับกดไปนะอันนี้ก็คือเคยส่งไปแล้วกี่ครั้งแต่ละครั้งได้อะไรเท่าไหร่อยากจะเอามาดูยังไงก็ว่ากันไปนะครับระบบ Grader ก็มีบริการตรงนี้ให้ นะครับ โอเค อ่า แล้วก็อย่าลืมครับ ในระบบ Grader ตรงนี้เราจะมีดาวกำกับนะดาวกำกับนะครับดาวเดียวก็แสดงว่ามันง่ายมากสองดาวก็ ง่ายพอสมควรนะครับสามดาวก็ยากขึ้นนิดหน่อยนะแล้วก็มีสี่ดาวก็ ยุ่งนิดนึงนะครับนะก็จำนวนดาวก็สะท้อนถึงความยากของโจทย์นะครับสิ่งที่คุณต้องทำและส่งให้ตรงตามเวลานะครับก็คือโจทย์ข้อหนึ่ง กับสองดาว นะข้อหนึ่งดาวกับสองดาวนะครับอันนี้จะต้องเอ่อเอ่อทำ และส่งให้ตรงเวลานะครับทำและส่งให้ตรงเวลานะครับตามที่ กำหนดให้ใน syllabus นะและกำหนดให้ใน course view นะครับที่เขียนเอาไว้นะครับแล้วต้องแล้วข้อดาวเดียวกับสองดาวนี้ก็ต้องเป็นข้อซึ่งทำในเทอมนี้นะครับแล้วก็ ที่คุณเรียนอยู่นะครับถ้าเกิดคุณเคยเรียนมาหลายครั้งแล้วเนี่ยในอดีตไม่นับนะครับแล้วก็จะต้องส่ง อันที่คุณทำได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะถือว่าเป็นข้อหนึ่งดาวกับสองดาวก็ควรจะทำให้ถูกต้องได้จริงๆนะครับนะถึงจะนับเป็นคะแนนนะหนึ่งข้อก็ให้หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มไปเรื่อยๆครับ นะหนึ่งแต้มไปเรื่อยๆข้อนั้นจะยากจะง่ายจะดาวเดียวจะสองดาวไงก็ตามคะแนนเท่ากันหมด นะครับขอให้ทำให้ถูกต้อง และทำภายในส่งภายในเวลา และทำภายในเทอมนี้นะครับ ตอนนี้การใช้ การเขียนโปรแกรมจะไปเขียนใน Colab แล้ว Copy โค้ดมาก็ได้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับไปเขียนใน Colab แล้ว Copy โค้ดเอานะก็ Copy Cell แล้วค่อยมา Paste ใน Grader ก่อนที่จะ Submit ก็ไม่มีปัญหาเลยครับทำได้ครับ